สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่องยูทูบมาดามคำนวณ2 มื้อนี้สิมาวางแนวทางของลาวสตาร์คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อวาน มีผู้ใดโชคได้หมานนำ ช.เชษฐ์ชัยกับเลขลับนางฟ้าไหมคะ ของ ช.เชษฐ์ชัยแตก 3 ตัวโต๊ด ของเลขลับนางฟ้าเข้าไป 2 ตัวตรง หมานบ่พ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามไหม แต่ถ้ายังบ่ทันได้มีผู้ใดผู้ตาม เฮามาติดตามชมใหม่ เพราะว่าลาวสตาร์มีกันทุกวัน สายขยันไปลาวสตาร์ เป็นจั่งใด ช.เชษฐ์ชัยเข้ามาจักงวดแล้วของเจ้า เข้ามากี่งวดแล้ว วันที่ 17 เข้าไปตัวรูดเนาะ วันที่ 15 เพิ่งจะแตก 3 ตัวพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหลังจากก่อนหน้านั้นมาดามเจ็บออกแล้วเนาะ ของเพิ่นเนาะ เอามาแค่ 3 งวด ของเลขลับนางฟ้า เบิ่งประวัติเลขลับนางฟ้าจักหน่อยเนาะ ของเพิ่นคือทรงหนาๆ เลขลับนางฟ้าวันที่ 14 เข้าไปนะคะ 36 ตรงๆ แล้วก็วันที่ 17 ค่ะ 17 ตัววิ่งตัวรูดบนล่างมา วันที่ 18 ค่ะ วันที่ 18 เข้าไป 22 เข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ เข้าไปตัวเบิ้ล วันที่ 19 สองงวดติด อ้าว ของเพิ่นสามงวดติดแล้วตัวนี้ วันที่ 19 เข้าไป 33 วันที่ 20 เมื่อวาน เข้าไป 20 สามงวดติดๆ แล้วพ่อแม่พี่น้อง ของเลขลับนางฟ้า เขียนให้เพิ่นจักหน่อยกันเด้อ สามงวดแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ย มาดามบ่ได้เบิ่งให้เพิ่นเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย สามงวดติดๆ ค่ะ ของลับนางฟ้า มื้อนี้จับตามองเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ตามเพิ่น จับตามองนะคะ ห้ามละสายตา เพราะว่าเผลอปุ๊บเข้าปั๊บพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย สามงวดติด ลาวสตาร์ บ่าย 3 โมง 45 ถือว่าปัง ถือว่าสุดยอดสุดปังเนาะ เอา ผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจด้วย สำหรับแฟนคลับเลขลับนางฟ้าที่บอกว่าตามตลอด ตามติดว่าซั่นทุกอย่างพะนะ เอา มื้อนี้ตามต่อตามติดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มาไปนำกันบาดนี้ มีของผู้ใดแน่เข้าแน่ เป็นจั่งใดแบบใด ติดตามชมไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องรอช้าเนาะ เบิ่งของชอเชษชัยก่อนพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามน คนรูปหล่อชอเชษชัยให้มา ของเพิ่นแตก3ตัวโตดเด้อค่ะเด้อ2ตัวไม่ไปไป3ตัวเพราะว่า2ตัวกอดข้อกันมาเด้อค่ะ ของชอเชษชัย2ตัว2002 20โอ้02นี่กอดข้อกันมาเนาะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์9กับ1 2ตัว4หาง93 94 13 14เบิ้ลจะเป็น99 11 3ตัว3หาง913 914 991 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่94 13 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว913เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยติดเบิ้ลไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะเลขเขาเบิ้ลดีอยู่เด้อลาวสตาร์เนาะของเลขลับนางฟ้า2งวดคุณได้เขาเบิ้ลอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเงินลับนางฟ้าที่ให้เบิ่งแล้วเนาะของเพิ่นประวัติเดินดี3งวดติดติดค่ะ3งวดติดติดมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาลาวสตาร์บ่าย 3:45วันนี้ ลงวันต่อวันเลยพ่อแม่พี่น้องมีทุกวันสายขยันไปลาวสตาร์ตัววิ่งตัวรูด2กับ3นะคะ2ตัว4หาง28 29 38 39เบิ้ลก็จะเป็น22 33 3ตัว3หาง2 3 2 8 2 3 2 9 3 3 2 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่28 29 3ตัวเน้น2หางที่กันเนาะค่ะเนาะ3 2 8 3 2 9แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะของเลขมีที่มา เป็นจังไดเลขมีที่มา ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อเพราะว่าศูนย์เนาะอันมือมาดามกะทำงานยากๆวันที่19กับตัววิ่งตัวรูดมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันที่21เนาะวันที่20ของเพิ่นกะไปที่ศูนย์ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลับ โอ้ เลขมีที่มาไปต่อตามติด เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์ 7 กับ 9 สองตัวสี่หาง 73 74 93 94 เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 สามตัวสามหาง 793 794 779 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ 9 รูดที่ 9 เพิ่นเน้น 0 ไป 0 เด้อพ่อแม่พี่น้อง สายาหลักร้อยแม่นๆ เด้อนี่ เลขมีที่มาไปหลักร้อยเด้อนี่ เข้าหลักร้อยลงหลักหน่วยล่างทันทีเลยนะ ของเลขมีที่มาวันนี้จับตามอง สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด 7 79 เนาะ 7 โอ้ 79 พะนะ 7 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเนาะ มาดามอ่านไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่าอ่านไปแล้ว ให้พ่อแม่พี่น้องฟังไปรอบหนึ่ง แล้วเบิ้ลจะเป็น 7799 นะคะ สามตัวสามหาง 793 794 เนาะ โอ้ ตัวเน้นค่ะ ตัวเน้น เน้นตัวเดียวหางเดียว 9 เม็ดเดียว 93 94 สองตัวสองหางเน้นนะคะ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 793 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของดารามาดามเนาะ ของดารามาดามก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นจังใดคุณมาดามเจ้าเข้าจักงวดไป เจ้าเข้าจักงวดไป ไปตัววิ่งตัวรูดค่ะ 19 18 ค่ะ 18 19 เข้าหมด ตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง สายวิ่งสายรูดของดารามาดาม 17 ก็ไปค่ะ 17 ก็เข้าตัววิ่งตัวรูด จับคู่ท่านเข้าตัวนี้คุณมาดามเจ้า แล้วก็ 16 ก็ไป 16 17 18 19 มาหมดพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูด โอ้ โอ้ ขอโทษขออภัย อันตำขากล้อง อันลายแสงอีหยังล่ะ มาแมบมาแมบอยู่แท้เนาะ แดดจ้าบ่ หึ อ่ะ ต่อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์ 5 กับ 6 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี 50 51 60 61 เบิ้ลจะเป็น 55 66 สามตัวสามหาง 560 561 556 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 6 รูดที่ 6 เน้นไปที่ 60 61 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 560 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณบ่ไปเนาะ เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย เฮาจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ จับคู่เข้าจักงวดแล้วนี่ซองสุวรรณของเจ้า วันที่ 14เนาะจับคู่เข้า วันที่ 17ตัวรูดมา 18ก็มาได้นี่คันแม่นบ่แม่นจับคู่เขา โอ้ยมาดามแล้ว อันอ่อนซ้อนน้ำมือที่มันบ่ทำงาน วันที่ 18จับคู่เข้าไปนะคะ จับคู่เข้าไป 94 ตรงๆบางแน่พี่น้องเอ้ยจักเป็นจังใดมือบ่มีอัน ฟิลลิ่งบ่มีลายบ่ และสองงวดติดค่ะ เข้าไปที่ 33อีกเนาะอย่าลืมติดเบิ่นไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสองงวดติดค่ะ แล้วมาหลุดกระจุย วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะ ของ ซองสุวรรณ กระดาษเพิ่นก็อันบังพ่อแม่พี่น้องมันเลยหยิบยากแหน่จักหน่อย อ่ะ ของซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์ 7กับ8 2ตัว4หาง 78 79 89 80เบิ้ลจะเป็น 77 88 3ตัว3หาง 789เอ้ย 780 787บ่แม่นเด้อบาน 780 878 789 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่ 78 89 2 2 3ตัวเน้น2หาง 878 789แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวยเป็นจังไดล็อกกิ๊กเจ้า เบิ่งประวัติจักหน่อยเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง17เข้าตัววิ่งตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของเพิ่นเนาะ16 17เข้าตัววิ่งตัวรูด19เข้าจับคู่18 16 17 18ตัววิ่งตัวรูดมาเข้าจับคู่19วันที่19เนาะ71ตรงๆวันที่20มื้อวานนี่บ่ไปซ้ำมื้อนี้ไปใหม่เด้อล็อกกิ๊กเด้อ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยที่ ใจดี ให้มาวันนี้รูด ลาวสตาร์บ่าย 3:45 1กับ3 2ตัว4หาง17 19 37 39เบิ้ลจะเป็น11 33 3ตัว3หาง137 139 113 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่17 39 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว139แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มกะบ่เข้าบ่ปัง ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนาะ ของเซียนหนุ่ม อย่าลืมว่าลาวสตาร์ของเซียนหนุ่ม 7 งวดติดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลาวสตาร์ โอ้ ลาวสามัคคี ว่าสิว่า ลาวสามัคคีของเซียนหนุ่มเดินดีสุดๆ พ่อแม่พี่น้อง 7 งวดติดแล้วค่ะ ลาวสตาร์ของเพิ่นกับวันที่ 18 ไปอยู่เนาะ 20 ไม่ผ่าน อ้าว ลาวสตาร์ยังหาบ่ทันเจอสูตรใดเนาะ สูตรใด สูตรไหนคือสูตรไหนนะ ถ้าไผสิตามของเซียนหนุ่มเตรียมตัวแคปหน้าจอ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ 8 กับ 9 สองตัวสี่หาง 84 85 94 95 เบิ้ลจะเป็น 88 99 สามตัวสามหาง 894 895 889 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 9 รูดที่ 9 เน้นไปที่ 94 95 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 894 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆ ทุกท่านที่ให้แนวทางเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปต่อไปสิเป็นล่าอันฮานอยเด้อค่ะเด้อ คลิปต่อไปจะเป็นฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ